วันนี้พาดูคอนโดสวยราคาถูกย่านพระรามเจ็ดบางกรวยค่ะ กับ Coolcondo ตรงนี้ทำเลดีนะคะทุกท่าน เพราะว่าอยู่ใกล้กับการไฟฟ้าพระรามเจ็ดนะคะ ส่วนบางกรวยพระรามเจ็ดตรงนี้หน้าคอนโดมีทั้งคาเฟ่เซเว่น ซีเจ ร้านค้าร้านอาหารให้ได้เลือกกินกันเยอะแยะเลยค่ะ ที่ Coolcondo เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ตึกนะคะ วันนี้เราพามาดูห้องมุมตึกสองกันค่ะ ตึกนี้จะเป็นตึกเดียวกับนิติแล้วก็ฟิตเนสนะคะ มีสวนออกกำลังกายด้วย ตรงนี้ห้องมุมขนาด สามสิบสองจุดเจ็ด ตารางเมตรนะคะ แล้วก็หายากนะสำหรับตำแหน่งนี้ ด้านในนะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นโซน หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีโซนครัวนะคะ แถมเฟอร์นิเจอร์เป็นผ้าม่านทั้งหลังนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีเตียงนอน ตู้เสื้อผ้านะคะให้ด้วย แถมแอร์นะคะ สำหรับภายในเนี่ยเขาก็จะตกแต่งเป็นสี warm แนวอบอุ่นแบบนี้นะคะ ขนาดห้องเนี่ยก็กว้างเลยเหมาะสมใครที่อยู่กันสองคนนะคะ หรือว่ามีลูกอีกหนึ่งคนก็ยังอยู่ได้ด้วย แถมโซฟาตัวนี้ให้ด้วยนะคะ เดินต่อมาดูห้องครัวนะคะ จะมีประตูกระจกที่เป็นบานสไลด์นะคะ กั้นระหว่างห้องครัว ห้องน้ำนะคะ กลิ่นก็จะไม่เข้ามาในโซนห้องนอนของเรานะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะคะ สำหรับใครที่มองหาคอนโดนะคะ ขนาดล้านกลางๆนะคะ ในโซนนี้นะคะ โซนพระรามเจ็ดบางกรวยนะคะ แนะนำ Coolcondo ค่ะ สนใจนัดดูห้องได้นะคะ หรือว่าจะปรึกษาสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยก่อนก็ได้นะคะ ติดต่อหมายเลข ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง สี่ เก้า เก้า สาม แปด วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ